แผงกั้นเหล็กจราจร ใช้เพื่อบังคับให้รถหยุด เพื่อตรวจหรือแลกบัตร สร้างความเป็นระเบียบการเดินรถ และความปลอดภัยในอาคาร บริษัท โอที อินเตอร์เทรด จำกัด มีสินค้าในกลุ่มแผงกั้นเหล็กจราจรให้เลือกใช้ดังนี้ แบบมาตรฐาน ขนาด 1 เมตร 1.5 เมตร และ 2 เมตร โครงกรอบด้านนอกใช้เหล็กขนาด 6 หุนหนา 1.2 มิลลิเมตร ซี่เหล็กด้านในใช้ท่อเหล็กขนาด 4 หุนหนา 1.2 มิลลิเมตร นอกจากแบบมาตรฐานแล้ว ทางบริษัท โอที อินเตอร์เทรด จำกัด รับผลิตแผงกั้นเหล็กจราจรตามความต้องการของลูกค้า โดยช่างมืออาชีพ มากประสบการณ์ คุณภาพดี ราคาโรงงาน เด่นแผงกั้นเหล็กจราจรของบริษัท โอที อินเตอร์เทรด ได้แก่ 1. ทางบริษัทใช้เหล็กที่มีคุณภาพเพื่อคงทนต่อการใช้งาน 2. เก็บรายละเอียดเชื่อมทุกรอยต่อเพื่อเพิ่มความแข็งแรงให้โครงเหล็ก 3. ใช้สีอะคริลิกอุตสาหกรรม เพื่อให้แผงกั้นเหล็กมีความคงทน เงาและสวยงาม 4. ล้อกระทะ 8 นิ้ว หน้ากว้างล้อ 4 เซนติเมตร เพื่อให้ผู้ใช้สะดวกและง่ายต่อการเคลื่อนย้ายสำหรับแผงกั้นที่มีล้อ และ 5. ลูกค้าสามารถเพิ่มชื่อ โลโก้หน่วยงาน เพื่อเพิ่มความเป็นอัตลักษณ์ขององค์กรได้ และ 6. บริษัทรับสั่งผลิตแผงกั้นเหล็กตามการใช้งาน หรืองบประมาณของลูกค้าได้ และนี่คือตัวอย่างผลงานที่ผ่านมาของบริษัท โอที อินเตอร์เทรด จะเห็นว่าด้วยผลงานที่หลากหลายและชิ้นงานที่มีคุณภาพ คัดสรรมาเพื่อลูกค้า หลายบริษัท หลายหน่วยงาน จึงมั่นใจให้ทางบริษัท โอที อินเตอร์เทรด ดูแลตลอดมา หากลูกค้าท่านใดสนใจสอบถามหรือสั่งซื้อ สามารถติดต่อได้ตาม contact นี้เลยนะคะ One Stop Safety Solution ประหยัดปลอดภัยและความอุ่นใจเลือก โอที อินเตอร์เทรด ดูแลคุณ